สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen และวันนี้เราก็อยู่กับเกม Grand Piece กันอีกแล้วนะครับ และแน่นอนเกม Grand Piece ก็ต้องเป็นเกี่ยวกับการฟาร์ม และวันนี้ผมก็จะมาฟาร์มด้วยผลพระนะครับ ก็จะเป็นผลระดับสัตว์มายาเลย และผมก็จะฟาร์มจากเลเวลหนึ่งจนเลเวลตัน และคลิปนี้นะครับก็จะมีการสุ่มแจกผลระดับ Legendary ให้กับคนดูด้วยนะ กติกาก็คือถ้าคลิปนี้มีครบ หนึ่งพัน ไลค์แล้วก็มียอดดูครบ หนึ่งหมื่น วิว ผมก็จะทำการสุ่มแจกผล Legendary หนึ่งผลนะ ถ้ารวมกับคลิปที่ผมฟาร์มผลพิษก็จะรวมกันเป็น สอง ผล ถ้าหากว่าใครชอบเล่นเกม Grand Piece ก็อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันด้วยล่ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มผมกันด้วยนะ มันจะได้ง่ายต่อการแจกผลนะครับ
Okay.
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เอาล่ะก่อนแรกเลยเราก็ต้องสร้างตัวละครกันก่อน อันนี้ผมก็สุ่มเผ่าจนได้เผ่ามิงด้วยนะ แต้มสุ่มผมก็ได้จากอีเวนต์ของเกมนี้ก็ดีมากๆเลยไม่ต้องเติม Robux เอาล่ะแล้วเมื่อผมสร้างตัวละครแล้ว ผมก็ทำการกินผลบุดด้าบุดด้านะ อันนี้จะเป็นผลสายพันธุ์สัตว์มายา ก็หายากมากเลยนะครับ ในเกมนี้แล้วก็แพงมากด้วย นี่ครับกัดเข้าไปแล้วหน้าเขียวเลย รสชาติน่าจะไม่อร่อย จากนั้นผมก็เริ่มเข้าเล่นเกมเลย ก็มาเกิดที่เกาะแรกนะ อย่างแรกที่ต้องทำก็คือการรับ quest แล้วก็ไปตี monster เพื่อเก็บเลเวล พวกนี้ก็จะเป็นโจรภูเขานะ ที่อยู่ในเกาะแรกนี่ครับ ผมก็ทำการไล่เก็บมันทีละตัว จากนั้นนะครับ พอผมตี เอ็น พี ซี เก็บเวล ผมก็วิ่งเก็บกล่องทั่ว map เลย กล่องในช่วงแรกนะครับ มันจะทำให้เลเวลเราขึ้นเร็วมาก แล้วเราก็จะได้เงินด้วย นี่ครับผมก็วิ่งไล่เก็บทีละกล่องเลย จากนั้นผมก็อัพ status ลงที่ผลปีศาจอย่างเดียวเลยนะ ก็ได้ท่าแรกมาแล้ว เป็นท่าแปลงร่าง เป็นร่างสีทอง นี่นะครับ ตัวส่องแสงเลย แล้วมันก็จะให้ stat เราลดความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็จะโดนตีเบาลงนะ จากนั้นพอแปลงร่างเป็นร่างทอง ผมก็มารับ quest แล้วก็ตีพวกโจรภูเขาต่อ ฟาร์มไปเรื่อยๆ ก็ได้ท่าที่สองมาแล้ว เป็นท่าฝ่ามืออรหันต์นะ นี่ผมก็ใช้ใส่บอส นัดเดียวตายเลย แล้วก็เอามาฟาร์มต่อที่โจรภูเขา และผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆจนเลเวลสิบห้า ก็เตรียมย้ายเกาะนะครับ ก็ซื้อเรือแล้วก็รับ quest จากเกาะนี้เพื่อไปส่งอีกเกาะหนึ่งเป็นเกาะทะเลทราย พอถึงอีกเกาะแล้วผมก็มา save จุดเกิดนะ แล้วก็มาส่ง quest จากนั้นก็มาตี เอ็น พี ซี ที่เกาะนี้เลย นี่นะครับ แปลงร่างก่อนที่จะไปบวก แล้วก็ใช้ฝ่ามือพิฆาตจัดการได้เป็นกลุ่มๆเลย ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ จากนั้นผมก็ลองมาตีบอสดู ลูซิสผู้ถือบาซูก้านะ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะ เพราะว่าผมเป็นผู้ใช้ผลบุดด้าบุดด้ายังไงล่ะ แล้วฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ ผมก็ได้ท่าใหม่มานะ เป็นท่าอัดพลังลงพื้น ท่านี้ก็ทรงพลังมากเลย ตีได้เป็นวงกว้างด้วยนะ ผมก็ใช้ท่านี้ในการฟาร์มอีกก็เร็วขึ้นมากเลย จากนั้นพอผมเลเวลยี่สิบสี่แล้ว ผมก็ย้ายเกาะไปที่เกาะเชลทาวก็นั่งเรือมาเลยนะ จากนั้นพอผมมาที่เกาะเชลทาวแล้ว ผมก็วิ่งไปรับ quest กับ เอ็น พี ซี ไปตีกับทหารเรือนะ ไม่ว่าจะเยอะขนาดไหนก็เจอฝ่ามือพิฆาตไป แล้วก็อัดคลื่นกระแทกไปด้วย เอาทหารเรือมากี่คนก็เอาผมไม่อยู่นะครับ ระหว่างที่ผมฟาร์มอยู่ก็มีคนโยนผลปีศาจมาให้ผม เป็นผลกิโลกิโลนะ ผลนี้ก็เป็นผลระดับต่ำๆเลยไม่ค่อยดีมาก ถ้ามีคนเอาผลนี้มาให้ก็อย่าไปกินนะ โอเค เราก็ไม่เสียเวลาก็กลับมาฟาร์มกันต่อนะ ก็ใช้ฝ่ามืออรหันต์กระแทกเข้าไป ผมก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆ จนผมได้ท่าแปลงร่างแบบร่างสมบูรณ์ ร่างนี้ก็ตัวใหญ่มากเลยครับ อย่างกับไททัน เป็นผลพระพุทธองค์ตัวใหญ่มากเลย อ๋อ แล้วก็เมื่ออยู่ในร่างนี้นะครับ ผมสามารถเดินเหยียบศัตรูได้โดยไม่ต้องกดต่อยเลย แค่เดินผ่านก็เหยียบมันแล้วก็ทำ damage ได้เลย ตัวใหญ่มากเลยนะครับ พอผมมีร่างตัวใหญ่แล้วผมก็จะมาตีกับตัวตึงที่สุดในเกาะนี้นะครับ ก็คือมอร์แกนกามเหล็กเจอพลังบอลเกงกีของผมเข้าไป เอฟเฟกต์อลังการมาก พอลูกน้องมันตายหมดก็เหลือแค่ตัวมันคนเดียวแล้วนะครับ ก็เสร็จผมเลย ผมก็หยิบมันมาบีบแล้วก็เอาทุ่มลงพื้นนี่ครับ ตัวใหญ่มันก็ดีอย่างนี้นี่เอง จากนั้นพอผมฟาร์มไปได้สักพักเลเวลผมก็พอที่จะย้ายเกาะแล้วนะครับ เกาะต่อไปก็คือเกาะโซลที่มีพวกเผ่ามิงเต็มไปหมดเลยนะครับ ตัวละครนี้ก็เป็นเผ่ามิงเหมือนกัน ก็อาจจะลำบากใจนิดนึงเพราะว่าต้องตีพวกเดียวกันนะ แต่ก็เพื่อเลเวลก็ต้องทำไปนะครับ พอเป็นร่างตัวใหญ่แล้วมันก็ยังตีผมเข้าอยู่นะ แล้วก็ตีผมได้ง่ายขึ้นด้วย เพราะว่า hitbox มันใหญ่ขึ้น แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าพอกลายเป็นร่างตัวใหญ่แล้วมันก็ลด damage ลงอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะตีโดนแต่ก็ตีเข้าไม่แรงมากนะครับ พอเบื่อๆก็กลายเป็นร่างทองร่างเล็กนะครับ จากนั้นผมก็ย้ายมาที่บาลาติเอนะ เพราะว่าเลเวลผมมากพอแล้ว อยู่ในบาลาติเอก็ลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันแปลงร่างข้างในไม่ได้ ก็เลยใช้ได้แต่ร่างทอง ก็ต้องใช้ step นิดนึง แล้วพอฟาร์มที่บาลาติเอได้สักพักหนึ่งก็ย้ายไปที่เกาะลิง ไปตีกับพวกลิงนะ อันนี้ก็หวานหมูเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นลานกว้าง ผมก็แปลงร่างเป็นร่างใหญ่ได้สบายๆเลย ตีกับกอริลลาด้วย ผลพระพุทธองค์นี่มันสุดยอดจริงๆเลย พอผมฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีคนมาขอผล ผมก็ไม่รู้จะให้อะไร แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่ามีคนให้ผลกิโลกับผม ผมก็เลยเอาให้เขานะครับ เพราะว่าในตัวผมมีแค่ผลกิโล หวังว่าเขาคงจะไม่กินเข้าไปนะ จากนั้นพอผมฟาร์มไปเรื่อยๆ ผมก็มีเงินมากพอแล้วนะครับ ผมก็เลยไปซื้อโลคุชิกิ Fighting Style นะ ก็เป็นหมัดของ ซี พี ไนน์ ก็ต้องปีนเขาแบบนี้มาก่อน ผมก็เก็บ mastery แล้วก็เก็บเงิน แต่ว่ากะผิดนะครับ ก็เหลือแค่แกปโปที่ผมยังซื้อไม่ได้ ก็ต้องกลับไปฟาร์มใหม่ แต่ว่ากลับมาฟาร์มใหม่ครั้งนี้ก็ย้ายเกาะนะครับ มาที่เกาะอาลอง เกาะลิงกับเกาะอาลองนี่ ถ้าเลเวลประมาณ ห้าสิบห้า ก็ฟาร์มได้เลยนะ จากนั้นผมก็ตีพวกมนุษย์เงือกไปเรื่อยๆ และพอผมฟาร์มไปได้เรื่อยๆ ก็ได้เงินเพิ่มมาแล้วนะครับ ผมก็เลยกลับไปที่หอคอยเพื่อไปซื้อแกปโป ทีนี้ผมก็จะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระแล้ว เพราะว่ามันสามารถกระโดดขึ้นฟ้าได้ จากนั้นก็กลับมาที่เกาะอาลอง แล้วก็มาตีกับพวกมนุษย์เงือกนิดหน่อย จากนั้นก็มาตีกับอาลองตัวตึงที่สุดของมนุษย์เงือกในเกาะนี้ และพอผมฟาร์มจนเลเวล แปดสิบ แล้วมันก็ได้เวลาที่ผมจะได้ฝึกฮาคิเกาะสักที ผมก็เลยย้ายเกาะไปที่เกาะโคลิเพื่อฝึกฮาคิเกาะนะครับ ก็มาเจอคุณลุงคนนี้ก็มาซื้อ quest ฮาคิเกาะเลย quest ก็คือตีเยติ ห้าสิบ ตัวนะ ก็ไม่ยากนะครับ เพราะว่าผมใช้ผลพระพุทธองค์ตัวใหญ่แบบนี้ตีได้ง่ายๆเลย ผมก็จัดการพวกเยติไปเรื่อยๆ จนทำ quest สำเร็จก็ได้ฮาคิเกาะมาแล้วนะ ทีนี้ผมก็จะตีพวกสายโลเกียได้สบายๆเลย จากนั้นพอเงินเหลือนะครับ ผมก็กลับมาที่เกาะแรก เพื่อมาซื้อเรืออันใหม่ เป็นเรือที่ลำใหญ่กว่าเดิม ทีนี้พอผมมีฮาคิเกาะแล้ว แล้วก็มีเรือลำใหม่แล้ว ก็ย้ายเกาะไปที่เกาะต่อไปได้ นั่นก็คือเกาะสกายเปีย นี่นะครับ ขึ้น Knock Up Stream ขึ้นมาเลย จากนั้นก็มาฟาร์มกับพวกสกายเปียนนะ บางฉากที่อยู่ในอาคารก็แปลงร่างเป็นตัวใหญ่ไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะ ระหว่างฟาร์มผมก็เจอผู้ใช้ผลเมโลเมโลด้วย ก็เลยได้ช่วยๆกันฟาร์มเลย จากนั้นผมก็มาตีกับ God เอนิว ผู้ใช้ผลสายโลเกีย ผลสายฟ้า แล้วก็มีผู้ใช้ผลพิษมาร่วมแจมด้วยนะครับ เทพเจ้าสายฟ้างั้นเหรอ เจอฝ่ามือเทวดาเข้าไปสักหน่อย พอเอเนลตายแล้วผมก็มาฟาร์มกับสกายเปียนลูกกระจอกเพื่อฆ่าเวลา จากนั้นก็กลับไปกระทืบเอเนลต่อ พอมันเกิดแล้ว เอเนลนี่โดนทั้งจับบีบแล้วก็โดนกระทืบยับเลยนะครับ แล้วพอเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบแล้วผมก็ย้ายเกาะไปที่เกาะของฟูจิโทระเป็นผู้ใช้ผลแรงโน้มถ่วง แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปตีกับมันนะ มาตีกับพวกลูกน้องมันก่อน แล้วจากนั้นก็มีคนไปตีฟูจิโทระนะ ผมก็เลยเข้าไปแจมด้วย ได้ประมาณสองตัว แต่ก็ไม่ได้ drop อะไรเลยนะ น่าเสียดายมาก และเลเวลผมก็มากพอที่จะฝึกฮาคิสังเกตแล้ว ผมก็เลยไปซื้อ quest ที่สกายเปีย จากนั้นก็ลงมาที่เกาะเดิมเพื่อมาฝึก Perfect Block นะครับ สองร้อย ครั้ง ก็ใช้เวลานานมากเลย หลังจากที่ฝึก Perfect Block อยู่นานนะครับ ผมก็บล็อกจนครบแล้ว แล้วก็ได้ฮาคิสังเกตมาเป็นที่ครอบครอง และทีนี้พอผมมีฮาคิสังเกตแล้ว ผมก็สามารถหลบการโจมตีของศัตรูได้ระดับหนึ่งแล้ว คราวนี้ผมก็มีทั้งฮาคิเกาะและฮาคิสังเกตละ ก็เลยอยากไปลองของนะครับ ไปตีกับคิซารุดู ผมก็ไม่ได้ไปตีคนเดียวนะ เพราะว่าไม่ไหว ก็มีคนอื่นในเซิร์ฟมาตีด้วย ก็มีผู้ใช้ผลปีศาจอย่างอื่นด้วยนะ มีทั้งผลแมกมา แล้วก็ผลทองคำ ตีไปเรื่อยๆก็มีคนมาเพิ่มนะครับ ทั้งใช้ดาบ ใช้ผลปีศาจ อ้อ แล้วตีคิซารุเสร็จก็ตีกับหนวดขาวด้วย ผมนี่ตัวใหญ่สุดในกลุ่มเลยนะครับ เป็นแท้ง เป็นแท้ง แล้วผมก็กลับมาฟาร์มต่อนะ แต่ครั้งนี้ผมย้ายเกาะไปที่เกาะมนุษย์เงือก ก่อนที่จะไปเกาะมนุษย์เงือกเราก็ต้องดำน้ำก่อน ก็ขอบอกเลยนะครับว่าไอตอนดำน้ำลงนี่ลำบากมาก ฉลามนี่ก็คอยจะจ้องจะเล่นผมอย่างเดียวเลย และพอมาถึงเกาะมนุษย์เงือก ผมก็ไม่รีรอไปรับ quest แล้วก็ฟาร์มต่อเลย จากนั้นผมก็ไปโซโล่กับราชาเงือกนะ นี่โดนผมกระทืบเป็นปลาแห้งเลย ตีกับราชาเงือกแล้วก็ไปตีกับนักดาบเงือกด้วย อันนี้ก็ปลาแห้งตัวที่สอง ฟาร์มเกาะมนุษย์เงือกเบื่อๆก็เลยกลับขึ้นมาที่มารีนฟอร์ดก็เห็นคนกำลังตีคิซารุผมก็เลยไปแจมด้วยคิซารุนี่เนื้อหอมมากเลยนะครับเกิดทีนี่โดนแต่คนลุมตีมีแต่คนใช้ผลโหดๆทั้งนั้นเลยทั้งผลไฟผลพิษ แล้วก็ตีคิซารุครั้งนี้นะครับก็ drop ของมาด้วยได้แว่นตามันกับเสื้อมันอันนี้ของดีมากๆเลยนะกินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานยายเล่าทำไมเราจะไม่ตีหนวดขาวหลังจากคิซารุนะครับ จากนั้นผมก็ไล่ไปตีบอสหลายตัวเลยนะ บางตัวก็ตายบ้างบางตัวก็ไม่ตายอันนี้ผมก็กำลังจะไปตีกับบอสไฟนะ และระหว่างที่ผมกำลังตีกับบอสไฟอยู่อยู่ๆผมก็ drop ผ้าคลุมของสโมเกอร์นะ ก็ได้มาแบบงงๆอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านั้นผมไปตีสโมเกอร์มานะแต่ว่ามันไม่ตายผมก็เลยเปลี่ยนมาตีกับบอสไฟและระหว่างที่ผมตีกับบอสไฟก็น่าจะมีคนไปฆ่าสโมเกอร์ผมก็เลยได้ผ้าคลุมมันมาก็ค่อนข้างโชคดีเลยนะครับ ตีบอสเสร็จแล้วก็มาตีเจ้าทะเลต่อก็ให้อีกลาดหนึ่งผมล่อให้ ล่อมาใกล้ๆนะครับแล้วผมก็ตีมันนี่ทั้งต่อยทั้งเตะ เจ้าทะเลนี่ก็กลายเป็นงูทะเลไปเลยนะครับ ตีไปหลายตัวมากเลยนะครับได้ทั้งเสื้อเกราะมันแล้วก็ได้ทั้งคาตานะมาด้วย เกาะมนุษย์เงือกก็ไม่ฟาร์มแล้วครับฟาร์มเจ้าทะเลแทนแล้วตอนนี้ จนเลเวลมากพอที่จะไปเกาะสองได้แล้วผมก็เลยไปเก็บคัมภีร์ พอเก็บคัมภีร์แล้วก็ไปคุยกับลิงเพื่อย้ายไปโลกสอง ผมก็ให้ลิงยักษ์มันเปิดประตูให้ผมเพื่อผมจะได้ไปที่โลกสอง พอย้ายมาโลกสองก็ไม่รีรอนะครับมาฟาร์มกับเจ้าทะเลที่เป็นคาเคน แต่ว่าขอบอกเลยนะครับว่าคาเคนนี่มันตียากกว่างูทะเลมากเลยเพราะว่าคาเคนมันจับแล้วก็โยนได้ ก็ฟาร์มได้ไม่กี่ตัวนะก็เลยเปลี่ยนใจไปฟาร์มที่เกาะทิลเลอร์บาร์กแทน ฟาร์มที่เกาะทิลเลอร์บาร์กนี่ง่ายกว่าเยอะนะครับตีกับพวกซอมบี้ ทั้งซอมบี้ลูกกระจอกแล้วก็ซอมบี้นักดาบริวมะ แต่ไอริวมะนี่ก็ตึงอยู่นะครับโซโล่ไม่ไหวต้องมีคนมาช่วย แล้วพอผมมีเลเวลมากพอแล้วผมก็ trade ของกับอีกรหัสหนึ่งของที่ trade ก็เป็นเสื้อเกราะคาเคนแล้วก็สมุดทำฮาคิเกาะเวอร์ชั่นสองนะจากนั้นพอได้สมุดฮาคิเกาะเวอร์ชันสองแล้วผมก็เริ่มทำการไปทำฮาคิเวอร์ชันสองเลยเก็บสปิริตนะครับจากนั้นก็ไปที่เกาะฮาคิ จากนั้นก็นั่งสมาธินะ ก็ได้ฮาคิเวอร์ชันสองมาแล้ว เป็นสีชมพู ทีนี้ผมก็แข็งแกร่งขึ้นอีกระดับหนึ่งละ มีฮาคิเกาะเวอร์ชันสองก็ต้องมีฮาคิสังเกตเวอร์ชันสอง ก็เลยไปทำต่อเลย ไอมิเกมฮาคิสังเกตเวอร์ชันสองนี่ก็ยังยากเหมือนเดิมนะครับ ทำนานมากกว่าจะได้ แต่ก็ได้มาแล้วนะครับ พอมีฮาคิเวอร์ชันสองทั้งสองแบบแล้วก็กลับมาฟาร์มที่ Thriller Bark ต่อ ก็มาตีกับริวมะแล้วก็บอจินะครับ บอจินี่ก็เป็นซอมบี้หนักสู้เหมือนกัน ไอตัวนี้ก็เหมือน skill มันไม่มี cooldown นะครับ สแปมอยู่ได้ พอฟาร์มบอจิกับริวมะก็ได้วิญญาณมา พอได้มามากพอแล้วก็ไปอัญเชิญเรียกโมเลียมา โมเลียนี่ตัวก็ใหญ่พอๆกับตัวผมเลยนะ ตัวพอๆกับผู้ใช้ผลบูด้าบูด้าเลยนะเนี่ย แต่ว่ามันเป็นผู้ใช้ผลเงานะ ก็ตีกับโมเลียอย่างนี้ไปเลยครับ เก่งแค่ไหนก็แพ้ลุม ก็ตีกับโมเลียจนตายนะครับ สุดท้ายก็ไม่มี drop อะไร จากนั้นพอเลเวลประมาณ สี่ร้อยยี่สิบห้า ผมก็ย้ายไปที่เดรสโรซาเกาะโดฟามิงโกนะ ก็มาฟาร์มกับพวกหมาป่าพวกนี้ก่อน ตอนแรกก็กะว่าจะไปตีกับโดนะ แต่ว่าไม่ไหว ก็เลยฟาร์มแต่หมาป่าอย่างนี้แหละ ถึงจะน่าเบื่อแต่ก็ก็ต้องฟาร์มนะครับ แล้วตอนแรกผมว่าจะไปตีโรงงานรอ แต่คิดคิดไปคิดมาแล้วมันอาจจะเวลช้ากว่านะครับ ผมก็เลยมาตีหมาป่าอย่างนี้นี่แหละ เพราะว่าหมาป่ามันขึ้นเร็ว แต่หมาป่าก็น่าเบื่อนะครับ แล้วผมก็ฟาร์มหมาป่าอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเลเวลเต็ม เย้
Nice.
อัดคลิปเสร็จตอนนี้ ตัดเสร็จอีกทีตอนไหน เอาละครับสำหรับคลิปฟาร์มแกนพีชก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกิจกรรมแจกผลด้วยนะ อย่าลืมเข้ากลุ่มก่อนด้วยล่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ